โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือว่าไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนานมากแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะอัดคลิปเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะอัดอะไรอ่ะ ช่วงนี้เป็นแบบไม่รู้ว่า ก็เลยแบบว่างั้นอัดภาษาเกาหลีละกัน มีหลายๆคนอยากฟังเจ๊จ๋าพูดภาษาเกาหลีนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะเวอร์อะไรขนาดนี้ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวลองพูดให้ฟังละกัน คร่าวๆแบบสดเลย ไม่ได้เตรียมหรือว่าซ้อมมาก่อนนะคะ ก็เอาคร่าวๆอะไรกันเนาะ ลองฟังกันดูนะคะ 내가 모든 걸 잃어도 내 인기가 떨어져도 더 이상 노래 못하고 다른 직업을 가져도 나라는 이유만으로 난 계속 사랑해 줄 수 있니? ซึ่งประโยคที่พูดไปนะคะ แปลว่าถ้าฉันสูญเสียทุกอย่างไป ถ้าหากว่าความนิยมของฉันลดลง ถ้าหากว่าฉันร้องเพลงไม่ได้ และถ้าฉันเปลี่ยนไปทำงานอื่นด้วย เพราะอย่างนั้นเธอจะยังรักฉันในแบบที่เป็นฉันอยู่หรือเปล่านะคะ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนอะ แล้วเดี๋ยววันหลังนะคะจะมาพูดให้ฟังอีกนะคะ Good night ค่ะ ฉันไซโอ